สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง YouTube นะครับตั้มดั้มซิ่งนะครับสวัสดีพี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่าน นะครับของช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ ก็ นะครับวันที่ 11 นะครับ 11 ที่จะถึงนะครับ ก็จะมี นะครับ พิธีนะครับหล่อพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะครับก็จะหล่อ ที่จุดนี้นะครับจุดนี้เป็นจุดที่จะหล่อ นะครับแล้วก็ จะหล่อที่จุดนี้แล้วก็จะนำไป ประดิษฐานนะครับอยู่ที่ฝั่งโน้นนะครับ ก็มีพี่น้องนะครับชาวบ้าน สายที่3นะครับ คุณลุงคุณป้าปู่ย่าตายายนะครับ ก็มาช่วย นะครับกัน จัดเตรียมสถานที่นะครับเนี่ย
มันอะไรมกรามากันเลย3 เดือน4 เดือน
จะเตรียมสถานที่กางเต็นท์นะครับ
จะไปขุดของที่เสื้อผมแล้วพุทธภา น้ำอีกรอบนึง
นะครับ นะครับ
ตัวปุ๋ยตัวเสริม เดี๋ยวว่าบ่ใส่ใส่ใส่บ่หลายวิ่ง เห็นเป็นแบบว่า
จุดนี้เป็นจุดที่หล่อ ครับก็จะพาพี่น้อง รับชม รอบๆนะครับ
โอ้ได้ออกมา ทีวีแล้วปะเนี่ย
ขนาดนั้นแหละ ใครกี่ต้น
ข้างละต้น
สองต้นต้นนั้น ถ้าเราไม่เอาออกมันจะแก่คนเขาอยู่เนาะ แซ่บมั้ย
สายอ้อยข้างละต้นนะครับ
เพราะว่าตรงนี้ไม่น่าจะ ตรงนี้ไม่น่าขยับ นะ ไม่ ตรงนี้
เททองหล่อ พระปางเปิดโลกนะครับ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเตา
ปางเปิดโลก
พวกนี้ก็จะปิด วันงานเตาพวกนี้จะไม่มีไฟ ไฟจะไปอยู่ตรงเนี้ย ความร้อนก็ไป เพราะว่าเขาบอก
ตาบ่ใส่กระสอบเฮียคือเก่าเด้อนี่ แม่มันก็เฮียคือเก่าเด้อ
ใส่อ้อยอยู่บ่เฮียทองอ้อย
อุ้ย
ตัดมาตัด
เตาหลอมจริงๆเขาบอกจะอยู่ตรงเนี้ย
ตัดมาก่อนตัดเสียบมาก่อน
ไม่เตา ไม่อันนี้มันแบบเตาหลอมทอง แต่เดี๋ยวเขาต้องทำเตามาหลอมทอง
ผมว่าบ่ใส่ถุงอย่างเงี้ยคือเก่า
เดี๋ยวก็ต้องมีห้างรอเอา
บ่ว่ากันล่ะ
แล้วก็ตรงนี้เป็นเตา
บ่เขาผมก็ผมคักคือกันล่ะ
มาตักทอง ก็ส่งขึ้นไปเท ไอ้ตรงที่จะร้อนก็คือตรงนี้ ตรงนี้จะมีเตา เตาพวกนี้ปิดหมด เอาไว้ใช้หมด มาปูพื้นเลยเหรอ เนี่ยเอามาปูพื้นเลยกันทรายไอ้กันปลวก
ตัด ไอ้ ตอนนี้ผม
พูดไปเรื่อย
คือดอก
นี่เด็กกูโต
ยังว่ามีดมีดกูโตเขาจะเอาอ่ะ มีด
ตกลงผูกกับมันไอ้นี่แล้วเหรอ เห็นบอกว่าต้องไปผูกกัน
อะไรคืออะไร ตาคนลูก กินไม่ได้
ไม่เห็นแรงเลยอ่ะเมื่อกี้เกือบ
ต้องอยู่คู่กันนะ มาพาไป
ทำกันเถอะทำกันเถอะ
ครับนี่ก็พาพี่น้องญาติธรรมนะครับ ชม เตานะครับเตาที่จะหล่อ พระพุทธเจ้าเปิดโลกนะครับ แล้วก็ พี่น้องนะครับ ชาวบ้านสายที่3นะครับที่มาร่วมนะครับ ด้วยช่วยกันนะครับเนี่ย บรรยากาศวันนี้ร้อนมากนะครับบรรยากาศวันนี้ร้อนมาก ก็จะเตรียมสถานที่นะครับพรุ่งนี้ก็วันนี้วันที่9นะครับ พรุ่งนี้ก็วันที่10วันออกพรรษานะครับ วันที่11เนี่ยก็จะหล่อ พระพุทธเจ้าเปิดโลกนะครับ ครับ ก็เมื่อวาน จะเตรียมงานนะครับก็ไม่ได้มาถ่ายพี่น้องรับชมนะครับ ผมทำงานยังไม่เสร็จนะครับเมื่อวานก็เลย ไม่ได้ขึ้นมา ที่วัดนะครับวันนี้ก็ขึ้นมา ถ่ายพี่น้องญาติธรรมได้รับชมกัน นะครับนี่ ก็ ส่วนหนึ่งนะครับจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ทำบายศรีนะครับทำบายศรี อยู่ฝั่งตรงนู้นนะครับตรงนู้นนะครับ ตรงศาลาใหญ่ ทำบายศรี นะครับ ฝั่งนู้นทำบายศรี ครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องญาติธรรมไปรับชม ที่เมื่อกี้พารับชม โรงหล่อนะครับตรงที่จะหล่อพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะครับตอนนี้ก็จะพาไป ชม ไปรับชม ที่ จะนำพระพุทธเจ้าเปิดโลกนะครับไปประดิษฐานนะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นหอฉันนะครับหอฉัน บางวันพระจันทร์นะครับท่านก็จะ จัดตรงนี้บ้างนะครับบางครั้งก็จะจัดตรงที่ศาลา นะครับ ศาลาด้านบนนู้นนะครับ เดี๋ยวจะพา พี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะครับมารับชม นะครับนี่ก็คือ ครับหล่อเสร็จก็จะนำมา ประดิษฐานนะครับที่จุดนี้นะครับ
ลบลบลบ
นี่นะครับก็ยังก่อสร้างยังไม่เสร็จ นะครับ หล่อด้านบนนะครับแล้วก็จะนำ มา ประดิษฐานนะครับให้พี่น้องได้กราบไหว้ ขอพรกันที่จุดนี้ นะครับ ก็เป็นหินเป็นทรายนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมารับชมกัน พระเปิดโลกนะครับวัดป่าลานหินตัดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ